ปิดปิดทีวีไหม
ปิดสิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเกิด ไม่ใช่
เคารพเคารพ
เดี๋ยวเกิดเจอลิขสิทธิ์
เคารพเคารพ ตกลงอันนี้เก็บได้เลยใช่ไหมกล่องนี้พี่อู๋จะไปเก็บกล่องพี่อู๋ไหม
ปะ ไปไว้ในตู้อ้อยให้หมดเลย แล้วใครจะกินก็ให้ไปหยิบเอาในตู้อะ
ฉันไม่กินคนหนึ่ง
<laughs> เอาละเราปอกปอกลูกที่สามกันค่ะตอนนี้ วันนี้เราจะปอกทั้งหมดสี่ลูกแหมกล้าหาญชาญชัยมากเลย <laughs> ก็กลายเป็นทุเรียนลูกที่ห้าหกเจ็ดแปดของบ้านแล้ว ไม่มีกลิ่นค่ะ ทุเรียน กรอบ เกือบจะกรอบทั้งนอกทั้งในด้วยซ้ำ พอดีเลย อ้อยมาดูสิ เมื่อกี้ไม่เห็นไม่เห็นหัวเอกหรอกเห็นแค่นี้ คราวนี้เห็นหมดเลย เห็นชัดเลย
ไม่เห็นหัวก็แย่
ใช่
บอกทุเรียนแล้วไม่เห็น
เห็นเห็นแต่มือปอกทุเรียน เห็นแต่มือ คราวนี้เห็นหมดเลยชัดเจน
ได้โชว์หน้า
ใช่ โชว์หน้าพ่อค้า <laughs> เจอที่ไหนเรียกไปได้ค่ะ
หน้าตาคล้ายพ่อค้าที่ช่างทุเรียนเมื่อกี้นั่นแหละ
เหรอ สิบโลกว่าได้ประมาณหกโลก็โอเค เฮ้ย เนี่ยตั้มมาดูดิ
กินยาก่อน
ดูไปดูมาลูกฉันออกมาหรือเปล่าวะ ยังอยู่อยู่ ป่านนี้นอนแล้วมั้ง เล่นเกมซ่อนตาดำนะ
ขนาดแม่ไล่ไปไกลๆแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ แม่ต้องไล่กูไปไกล
มาดูนี่ดิ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเห็นแต่มือปอกคราวนี้ได้ทั้งตัวเลย มุมนี้นะ นี่ไง เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแค่นี้เห็นแค่มือปอก
จะโดนตีนได้ ยักษ์ขโมยเขียวเริ่มเริ่มจะแปลงร่าง
ถ้าทุเรียนตรงภูมันจะปอกง่ายแต่ว่า ส่วนมากเวลาเราไม่ได้ไปเลือกเองส่งมามันจะเป็นปอดแป้วพอปอดแป้วปุ๊บมันก็จะจะจับจุดลำบาก
มันเป็นดาวยั่วจริงว่ะ เป็นดาวยั่วแม่จริง ยักษ์ขโม ฮะ คุณครูเป็นอะไรเป็นดาวยั่วแม่เหรอ ฮะ เป็นดาวยั่วแม่เหรอ มันเหลือเกินยังไง ดูดิดูดิ
จะง่าย
ง่ายกว่าเมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้สิบกว่านาที สิบหกนาที ลูกแรกสิบสามนาทีมั้ง
จะโดนจนได้ ยักษ์ ยักษ์จากยักษ์เขียวจะเป็นยักษ์แดงแล้วเนี่ย เอาเว้ยถ้ายักษ์แดงยักษ์ถือไม้เลยนะ เออ ถ้ายักษ์แดง ถ้ายักษ์แดงมาไม่พอเดี๋ยวยักษ์ขโมดขี่มาด้วย ตีเลยแม่
มีไหม อ๋อยังอุตส่าห์มีหน่อย
เดี๋ยวเรียกไหม เอาไหม เดี๋ยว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 มาเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะ
โดนแล้วเหรอ ลูกนี้ภูมันปอดแป้ว ลูกนั้นก็มีภูปอดแป้วอยู่ภูนึง
เริ่มมีการเจ็บมือ
ใช่ วันนั้นที่ป้าปอกมันก็กระทบมือหน่อยเหมือนกันมีเลือดออกซิบๆ น่าจะเหมือนลูกที่ตุ้ยส่งมาให้เลย มันจะกรอบทั้งนอกทั้งใน อันเนี้ย น่าจะเหมือนลูกที่ตุ้ยส่งมาให้อันเนี้ย มันจะกรอบทั้งนอกทั้งในเลย ที่ตุ้ยส่งมาเนี่ยกรอบกรอบทั้ง กรอบทั้งทั้งลูกเลย
นี่ลูกใหม่เหรอ
อันที่สามแล้ว
ปอกง่ายกว่าเดิมไหมหรือว่าเหมือนเดิม
ยากกว่าเดิมเพราะว่าอันนี้จะแข็งกว่าสองลูกแรก
ปูเบี้ยวเหรอ
ภูเบี้ยวด้วยแล้วก็แล้วก็จะ
เปลือกมันหนา
จะอ่อนกว่าสองลูกแรก
เฮ้ยเออเพิ่งจะเห็นว่ามันไปไหนมาว่ามันเพิ่ง ไออุ๋ยอ่ะ มันไปไหนมาเพิ่งเห็นมันโพสต์เนี่ย
เที่ยวทิพย์
เที่ยวทิพย์หรือเที่ยวจริง
ทิพย์
เปลือกมันหนาเพราะมันยังมันมันยังไม่แก่จัด
อันนี้อ่อนกว่าลูกเมื่อกี้
อ่อนกว่าใช่เหมือนเหมือนกับของตุ้ยส่งมาเปียบอ่ะเพราะว่าของตุ้ยนี่กรอบทั้งโลกเลยต้องเฉือนแกนมันด้วยแล้วล่ะลูก
อืมแข็งกว่าเมื่อกี้
กรอบก็ถึงบอกว่าเหมือนของที่ตุ้ยส่งมาใช่ไหม
ต้องเอา อันนี้ต้องเอากล่องกล่องใส่ให้รู้เลยว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกแรก อันนี้ต้องเป็นลูกที่สาม ต้องใส่ให้
เอาอ้อยเอาเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอสองลูกแรก
ต้องให้รู้เลยว่าเป็นลูกที่สาม เพราะมันกรอบมาก
กรอบกรอบเหมือนลูกของตุ้ยไหมเหมือนเลยใช่ไหม
มันเป็นบางภูอ่ะป้า
ของของตุ้ยอะเก็บไว้เก็บไว้เจ็ดวันนะยังไม่ยังยังกรอบอยู่อย่างนั้นยังไม่มียังไม่มีนิ่มยังไม่มีกลิ่นออกมาเลยอะถ้าเป็นขายคนอื่นโดนต่อว่าแต่ว่ามันสเปคเราเลย
มันแข็งเป็นบางทางป้า บางทางก็นิ่มบางทางก็แข็ง
มันสเปคเราเลยคือคือไอ้แข็งกรอบเนี่ยสเปคเราเลย
อันนี้เริ่มนิ่มแล้ว
อืมนิ่มแบบลูกเมื่อกี้ใช่ไหม
ตรงด้านนั้นอะกรอบ
นิ่มเท่าลูกเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม แต่หัวมันอะแข็ง ไอหัวตรงที่มันอยู่จุกจุกมันแข็ง แต่พอไปถึงตรงกลางๆอะ
ตรงขั้วมัน
อืม มันเริ่มนิ่มหน่อยๆ
อืม
แต่ก็โอเคมัน
แต่อันเนี้ยคือเรารู้เลยอันนี้คือทุเรียนอ่อนอันเนี้ย
ไม่มีกลิ่น
ไม่หมายถึงว่า
ต่อให้มันนิ่มยังไงก็ไม่มีกลิ่น
ความหนาความหนาของเปลือกและผูอ่ะเพราะว่าเวลาพอมันจะแก่มันจะค่อยๆบางลงบางลงตลอดเนี่ย
อืม สวย
แต่มันก็ยังเป็นเสน่ห์ของทุเรียนนะคือจะอ่อนยังไงมันก็ยังอร่อยอยู่ดีอ่ะคือมันจะ อันนั้นมันไม่มันด้วยนะที่ตุ้ยส่งมา
อันนี้มัน
มันกรอบอย่างเดียวเลยมันไม่มันด้วยมันคืออย่าหาตกอย่าหาหวานเลยแม้แต่มันยังไม่มีเลย
อันนี้อันนี้อมมันอมหวาน
แต่ถูกใจแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยชอบทุเรียนที่มีคือมีกลิ่นนิดนึงเราก็ไม่แทบจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็โอเคถูกใจ สวยนะ
อืม กึกกึกแล้วพี่
สวย
<laughs> กรอบกรุบกรุบเลย
เนี่ยชอบกินอย่างเงี้ยไอ้พวกเศษ ที่มันแข็งๆเงี้ยอร่อย ตอนเด็กๆที่ว่าเวลาพ่อแม่ปอกทุเรียน
เหมือนกันเหมือนกัน
จะคอยจับตรงโคนเนี่ยจับก่อนใครเพื่อนเลย
ต้าไม่ค่อยได้กินไอ้นี่หรอกเพราะว่าต้าส่วนมากต้าจะ กินไอ้ปลายๆอ่ะให้แม่เขากินไอ้นิ่มๆไป
ชอบ
เราก็กินเละๆไอ้เรากินแข็งๆของแม่กับพ่อ
พ่อชอบพ่อชอบของพ่อชอบแข็ง มีอยู่ครั้งหนึ่งซื้อทุเรียนลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยแต่ว่ามันกรอบ เลยกินกันสองคนกับพ่อพ่อบอกอร่อยจังเลยนะลูก ไม่มีใครเขากินเราก็เลยกินกับพ่อสองคนทั้งบ้าน ไม่กินทุเรียนสุก ทุเรียนดิบก็ไม่กินแต่อย่างแม่กินทุเรียนสุก เรากับพ่อกินทุเรียนดิบ ลูกนี้นานกับเพื่อนเลย เมื่อกี้นี้รู้สึกจะสิบห้าสิบหกนาทีอะลูกที่สองอะนะ ลูกนี้
สิบเอ็ดนาที
ลูกนี้สิบแปดลูกแรก
สิบเอ็ดนาที
ลูกแรกสิบสิบสองนาทีลูกที่สอง ลูกที่สองสิบสิบเจ็ดสิบห้านาทีสิบหกนาทีลูกนี้สิบแปดนาทีละ
ไอ้ฝ้ายมันกินทุเรียนปะวะ มันไม่กินจริงเลย ไอ้ฝ้ายวิ่งหนีเลยฝ้ายบอก
ทุเรียนน่ะเหรอ
มันส่งมาไง มันส่งบอกว่าเออใช้พ่อกับแม่ไปลดหย่อนภาษีของพี่เอกไง เออพ่อแม่พ่อแม่แฟนอะพ่อแม่คู่สมรสอะลดลดหย่อนได้พอเสร็จ
อ๋อ
แล้วก็เลยส่งรูปทุเรียนมาให้มันมันบอกทุเรียนไหมมันบอกไม่ไม่ถูกกัน วิ่งหนีเลย
ไปเข้ากล้องไหมคะ ดาราไปเข้ากล้องไหมคะ ไปไปไปนั่งเชียร์พี่เอกไปเข้ากล้องไป ถ้าปอกทุเรียนขายได้ลูกละสิบบาทวันหนึ่งได้เก้าสิบลูกแบบไอ้ตาคนนั้นไอ้ไอ้เด็กเด็กหนุ่มพวกนั้นก็ ก็ได้ตั้งเก้าร้อยชนะ แต่มันคงไม่ใช่ลูกละสิบบาทหรอก
พี่จำที่เพชรไป ดมกลิ่นทุเรียนแล้วไปโรงพยาบาลได้ป่ะ ที่บ้านเราอะนะ ที่ผ่านตรงไอ้ตลาดนั้นน่ะจำได้ป่ะ แล้วที่ที่เพชรปวดหัวแล้วไปโรงพยาบาลเลยอะ เออปวดหัวแล้วไปโรงพยาบาลเลย
ใคร
ตั้ม
เขากินทุเรียนน่ะเหรอ
ใช่ถามพี่เอกดิผ่านตรงไอ้ แยกวุฒากาศใช่ไหมเออจะไปซื้อทุเรียนนี่แหละจะไปซื้อทุเรียนแบบเนี้ยแต่ว่ามันไม่มี
อันนี้เป็น
แล้วผ่าน
อันนี้เสร็จไปอีกหนึ่งลูกเหรอ
อืมแล้วผ่านแล้วผ่านแบบร้านทุเรียนที่มันมีกลิ่นเหม็นน่ะโอ้โห พอกลับมาบ้านปวดหัวแบบปวดแบบยาแก้ไมเกรนก็เอาไม่ลงอ่ะ ผลสรุป
มีนะคงมีแต่ว่า ก็เห็นแล้วว่ามีอ่ะแต่ว่ามัน
จะมีขนาดไหน
มันก็เนี่ยกระบอมกระแบม
อืมอร่อย
แต่มีน้อยเนี่ยได้แค่นี้เองอ่ะ
อือหือมีจริงอ่ะอืม
อันสองลูกแรกได้เยอะกว่านี้
เนี่ยดูดิ
มีมีก็เห็นแล้วอ่ะเห็นตอนเฉือนมีมีเพียงแต่ว่ามันไม่
คูน้อย
คือ คือสรุปว่าไม่ไม่มากเท่าสองสองลูกแรก
อืม พรุ่งนี้ไม่ต้องกิน เบียร์นะ เดี๋ยวกินทุเรียนไม่ได้นะเว้ย